สวัสดีค่ะ ครูแอนสอนกายภาพบำบัดและการปรับ mindset วันนี้ครูแอนก็มีเรื่องดีๆ ที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจและกระตุกต่อมความคิดของคนที่มีโอกาสได้เข้ามาฟังช่องของครูแอนค่ะ วันนี้ครูแอนจะมาพูดถึงเรื่องของความคาดหวังค่ะ สาเหตุที่ครูแอนอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ เพราะว่าวันนี้ครูแอนได้รับข้อมูลค่ะ การสื่อสารมาจากคนรอบข้าง เกี่ยวกับเรื่องของการคาดหวังในเรื่องต่างๆ หรือสถานการณ์ต่างๆ ทั้งตั้งแต่สถานการณ์ของตนเอง สถานการณ์ของครอบครัวรวมถึงคนใกล้ชิด และสถานการณ์ที่ไกลมากก็คือเรื่องของบ้านเมืองและโลกใบนี้ ค่ะ ในทุกๆความคาดหวังเนาะ ก็จะมีทั้งโอกาสสมหวัง แล้วก็ผิดหวัง ซึ่งหลายๆครั้งค่ะ ความคาดหวังของเรามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดไว้ ทำให้เราไม่อยากจะคาดหวังอะไรละ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยปล่อยวาง จนทำให้เราขาดแรงกระตือรือร้นค่ะ แม้หลายๆครั้งนะคะ ครูแอนจะได้ยินว่าเขาไม่อยากจะคาดหวังอะไรแล้ว เพราะว่ากลัวเหลือเกิน กลัวความผิดหวัง กลัวแรงกดดันที่ตัวเองจะต้องกดดัน เพื่อผลักดันตัวเองให้ไปได้ แต่จริงๆแล้วครูแอนอยากจะให้ทุกคนมีความคาดหวังในชีวิตค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีความคาดหวังแล้วนะคะ มันจะทำให้รู้สึกว่าเรามีแรงผลักดัน ที่จะดันตัวเองขึ้นไปให้มากกว่าศักยภาพเดิม หรือขีดจำกัดเดิมๆที่เราเคยทำได้ ซึ่งความคาดหวังอย่างสร้างสรรค์นี้เองค่ะ มันจะเป็นแรงผลักดัน แล้วก็ทำให้เราอยากจะพัฒนาตัวเอง สร้างขีดจำกัดใหม่ แล้วก็ก้าวเดินไปด้วยความรู้สึกกระตือรือร้น แล้วก็มีแรงผลักดันในหัวใจค่ะ ความคาดหวังที่ดีเนี่ยนะคะ มักจะต้องมีการกำหนดจุดเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ว่าเราอยากจะทำอะไร อยากจะได้อะไร หรืออยากจะเป็นอะไร และมันจะสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จค่ะ เพราะว่าเมื่อเรามีเป้าหมายแล้ว เราก็ต้องมีเส้นทางที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นๆ แน่นอนค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีเส้นทางนี้ เราก็อาจจะนั่งไปด้วยความหวังที่เรียกว่าความหวังลมๆแล้งๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถสร้างสรรค์เส้นทางที่จะไปสู่เป้าหมาย เพื่อให้สมกับความคาดหวังที่เราตั้งใจไว้ มันจะทำให้เราสามารถเดินทางไปได้อย่างตรงจุด แล้วก็ไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ และครูแอนเองนะคะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนมีความคิดลบเกี่ยวกับความคาดหวังที่มันยังไม่ไปถึงผลลัพธ์อย่างที่เราคาดหวังไว้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วถึงแม้วันนี้ผลลัพธ์ของเรามันอาจจะยังไม่ได้เท่ากับที่เราคาดหวัง แต่อย่างน้อยที่สุดค่ะ มันก็ทำให้เราใกล้เคียงกับเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้เพิ่มมากขึ้น และมันก็ทำให้เราเรียนรู้ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองมากกว่าเดิม เอดิสันผู้คิดค้นหลอดไฟดวงแรกของโลกใบนี้ เขาได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ค่ะว่า เขาไม่เคยรู้สึกว่าเขาเป็นคนล้มเหลวเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถผลิตหลอดไฟฟ้าได้ ผ่านการทดลองนับร้อยนับพันนับหมื่นครั้ง แต่เขากลับมี mindset ที่บอกว่า เขาแค่รู้ว่าวิธีเหล่านั้นมันไม่ใช่เป็นวิธีที่ถูกต้องในการผลิตหลอดไฟเท่านั้นเอง จากคำสัมภาษณ์ของเอดิสันในวันนั้นอ่ะ มันทำให้ครูแอนรู้สึกว่า การที่เราอาจจะยังไม่ได้สมหวังจากสิ่งที่เราคาดหวังไว้ แต่เราได้ลงมือทำแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ดี ดีกว่าเรามานั่งตั้งคำถามว่า ถ้าฉันได้ทำมันจะเป็นยังไง และก็จะมีคำว่า รู้อย่างนี้ ฉันทำซะก็ดี ครูแอนอยากให้ทุกคนคงสถานะของความคาดหวังอย่างสร้างสรรค์เอาไว้นะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะสร้างแรงผลักดันและเพิ่มความสามารถ และคุณจะรู้เองค่ะว่า ความสามารถของคุณมันไร้ขีดจำกัดค่ะ ครูแอนสอนกายภาพบำบัดและปรับ mindset จะอยู่เคียงข้างคุณ และเติบโตไปกับคุณด้วยกันค่ะ หากใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ คุณสามารถแชร์ให้กับคนที่คุณรักได้ค่ะ พบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ